แต่งตัวสวยเลย
ค่ะ
อันนี้พอมากระดูกนี่หนู
อืม
ขาหลังมาสิบกว่าปีแล้วพอมาแก่ตัวมา
นะ อ๋อผ่าหลังมา
ยังเงินไม่ค่อยขึ้น
อ๋อจ้า ไม่มีอะไรเช็ดฝุ่นเลย
อันนี้หัว
ทางนี้ก็มีน้องสาวคอยดูอยู่
อืม
เลย
แล้วคนอื่น
คนคนคนไหนพอยืนได้
คนน้องคนน้อง
โอ้ได้ แต่ยืนได้อย่างเดียวเดินไม่ได้
ประคอง ประคองไปเกาะไอ้ตรงนั้นแล้วก็เอาสายยาง
อื มครับ
แต่คนนี้ต้องลากเตียง สองคนช่วยกันลากออกไปอาบ
อืม แต่สมัยก่อนยายก็ดูคนเดียว
จ้า
อืม
ที่เขาตายหมายความอะไร
ฮะเขาเชิดชู
เชิดชูแม่
ว่ายายเป็นสุดยอดคุณแม่
ฮะ
สุดยอดคุณแม่
เราไม่เห็น
เมื่อวานยายเขาบอกว่า
สี่ห่อหรือสามห่อแต่เขาจะมาทุกเดือน
โอ้ดีเออดีจังเออเห็นไหมกาชาติก็มาเนาะ
เออเขาจะมาทุกเดือน แต่ว่ามันมันก็ไม่พอพูดกัน
ไม่
เพราะว่ากาชาติก็คือทั้ง
ถึงว่า
อ่า
อันนี้ชื่อไอ้เบอร์โทรของใครคะ
และนี้ก็น้องสาวกับลินเขามาลื้อกัน
เอ
พี่แก่
ลื้อกันเขาก็ช่วย
อ
แก่พี่แก่
กันมันปูนมั่งกูอิฐมั่งกูอะไรมัน
เคยเคยมีนะตอนนั้นที่เคยขอกันทีนะปีตั้งแต่
ไม่ได้ซื้อ พระที่วัดแปดองค์วันละแปดองค์มาทำ
สามปีสี่ปีที่แล้วเนาะ
โอ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเขา
้
แต่ไม่รู้
จ้า
ช่วยหมด
ไปไหน
จ้า
ปูนฝ้าเพิ่มพื้น กระเบื้องไม่ได้ซื้อเขาช่วยทั้งนั้น
อ่า อ่า
ถ้าไปเปลี่ยนสมุดก็เอาไป มันจะกินกาแฟเริ่มปวดหัว
ซื้อเขาให้หมดเนี่ยที่นั่น
อ๋อ
เอาผัก
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
เขาให้ทั้งนั้น
อืม
มานานยัง
ครับ แต่นี่เดินไกลๆไหวไหมคุณยาย
ฮะ
เดินไกลๆไหวไหม
โอ้ ดีจัง
ทหารก็ปลูก
ไม่ไหวแล้ว
ปลูกผักเองไม่ใช่ปลูกถั่วปลูกไอ้
เขาว่าก็จะไม่ไหวแล้ว
เป็นไง
แดง
เพราะหลังมัน
เยอะ
เด็กป้อนข้าว ดูที่ไหนหนู
อ๋อ มีอุปกรณ์เนาะ คนนู้นก็ซื้อมาให้คนนี้ก็ซื้อ
อันอัน
สมัยก่อน
อันนี้ อันนี้คุณพี่เคยบวชอยู่ก่อนเนาะ
ครับ
อยู่กี่พรรษานะพี่
ยี่ เอายี่สิบขึ้นนะ
อืมแล้วแล้วก็ที่ศึกมาคือยังไงพี่
ก็ร่างกายมันสู้ไม่ไหว
อืม
เพราะว่าร่างกายมัน เบาหวานรุมเร้าโรคหัวใจรุนแรงแล้วก็เส้นสมองตีบ
อืม
อย่างนี้เราเป็นพระใครจะดูแลเราแม่เราก็แก่ แม่ไปวัดทีก็เดินไม่ไหว
อืม แล้วก็ช่วยดูแลตอนนี้ดูแล
ก็หาปลาก็เลี้ยงชีพไป
อืมอืม อ่า
ก็เราไม่หาใครจะไปซื้อกับข้าวไหว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมูก็ซื้อไม่ไหวกิโลต้องตะโลเท่าไหร่ ปลายังพอได้กิน ได้วันโลสองโลครึ่งโลก็พอได้กิน
อืม
แต่ไม่ใช่ปลาเล็กนะไม่ใช่ปลาใหญ่เป็นตัวเท่โป้
อ่า
อืม
ครับ
นี่ก็จะไปลงใหม่กลัวฝนจะตก
คุณ อืมคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
นะมันจงจิตพินิจครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
ตอนนี้หกสิบ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ครับ
ไม่ไหวพอไม่ไหวแล้ว
อืม
เราก็ยังส่งไปให้อยู่ หลังจากเข้าพรรษาก็ส่งไปให้
อืม
ส่งปัจจัยไปให้ส่งขนมไปให้
อืม
คือความเมตตาต่อกันและกันนี่แหละเพราะแกเป็นคนดีมากยายจ้อยเนี่ย
อืม
หาคนอย่างนี้ได้ยากเนี่ย ทุ่มเทต่อวัดทุ่มเทต่อพระศาสนา ทุ่มเทต่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัด พอหลังจากกินข้าวเช้าแล้วป้อนข้าวแล้วก็จะมาวัดละ มาดูแลเรื่องอาหารทั้งวัดเป็นไงพระสงฆ์เจ้าพอมีอาหารฉันไหม <coughs> ให้มาดูแล หลังจากพระฉันแล้วกลางวัน <coughs> แล้วมาก็บอกโยมอาหารเยอะแล้วก็ใส่ปิโตไปนะ <coughs> ใส่ปิโตไปเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูไอ้สองคนพิการต่อไป
ครับ
ในการสอน
อืม แต่ตอนนี้มาไม่ไหวแล้วเนาะหลวงพ่อ
ไม่ไหวเพราะว่าไม่มีคนส่งมา
อืม ครับ
จากองค์นะ
ครับ ครับหลวงพ่อเอ่อ ชื่อแล้วก็ฉาฉายา ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ก็ พูดถึงอาตมาเองก็ บวชมาหก สิบสามปีนี้แล้ว มาเป็นเจ้าวาดอยู่นี่ตั้งแต่ปีพศสองห้าสองห้า
อืม
ชื่อ ในทางพระว่าพระครูบวรสังฆกาย ฉายาฐานะธรรมโม วงเล็บ ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า เงิน ก็มีญาติโยมขนานนามว่าหลวงพ่อเงินกัน จะไปที่ไหนก็บอกหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงิน
อืม
แม้แต่โยมที่มาหาก็มาหาหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือในนามทางพระศาสนา
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับหลวงพ่อตอนนี้
ขณะนี้อายุก็เข้าไปแปดสิบสองจะเต็มแล้ว
โอ้โหครับหลวง
เดือนหน้าจะเต็มแล้วแปดสิบสอง
ครับครับ ครับหลวงพ่อ
จะเข้าสู่แปดสาม
ครับผมครับครับวันวันแม่วันแม่ในคุณยาย เอ่อ เป็นยังไงบ้างในวันแม่
ก็อยากได้ของกินมั่งอยากเงินใช้มั่ง
อืม
ไม่มีเงินจะใช้
เออ
ตัวก็ทำไม่ได้พิการอีก
อืม
สามคนแม่ลูก
อืม
พิการหมดเลย
อืมมีลูกกี่คน
เอาตา ตายไปสองเหลือเจ็ดคนมันแปดคู่อ่ะ
อืม อืม
เขา
ตอน
เขาไปกันหมด
เออ
มีแต่ลูก
เออตา
แต่ไม่
ตาตาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ตาเออ
ฮะ
สามีแฟนแฟนแฟนยายอ่ะ
ขอไอ้นี่มาสิ
เสียฮะอายุห้าสิบห้า เดี๋ยวนี้หกสิบกว่าแล้ว
อ๋อ เออ
ที่ตายไปอายุห้าสิบห้า
เออ
ที่ก่อนเหมือนแต่ก่อนที่หนูเคยขอไป
เออ
แต่ก็อยู่ในท้องสามเดือนเนี่ย
เออ
ขอเลขบัญชี
โหตอนฝาแฝดอยู่ในท้อง
ฮะ
ฝาแฝดอยู่ในท้องสามเดือนตาย
ท้องสามเดือนตาย
อืม
ออกคลอดมาโรงพยาบาลก็ช่วย
เออ
หลวงเขาเลี้ยงนมมาเดือนปีหนึ่ง
เออ
หลวงก็ให้นมปีหนึ่ง
พิการมากี่ปีแล้ว
แม่สามสิบกว่าปี
โอ้ยาวเลยเนาะเดินได้ไหมเนี่ยลูก
ไม่ได้ก็
เออ
ที่หนูไม่เจอ
ต้องดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ป้อนข้าวอาบน้ำเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าทุกอย่างปะแป้งหมดทุกอย่าง
อืม
ขี้เยี่ยวหมดทุกอย่าง
ความรักที่แม่มีต่อลูกนี่ยังไงบ้าง
ฮะ
ความรักที่แม่มีต่อลูกเนี่ย
รักก็สงสารเกิดมาไม่เหมือนเขาอะ
อืม
เปิดทั้งนั้น เปิดทั้งนั้นถกหญ้านั่งถกหญ้า มาคนเดียวเหรอ
เออ จ้า
มาคนเดียว
ลูกสาวมีลูกสาวลูกสาว ชอบกินไหม